พม่าบัลลังก์เลือดหลังพระเจ้ามังระสวรรคต โดยปกติแล้วแอดมินมักจะได้ยินคนไทยที่รู้เรื่องประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาบอกว่าชนชั้นปกครองหรือข้าราชการในอดีตไม่ค่อยจะรู้รักสามัคคีกันจนเสียบ้านเสียเมืองหรือแม้แต่วาทกรรมที่ว่าเกิดอยู่ภายใต้ร่มเศวตฉัตรอยุธยาจะมีผู้ได้ตายดีสักกี่คนแต่หากเรามองอาณาจักรคู่สงครามกับอยุธยามาอย่างยาวนานเช่นพม่าหรือคนในฝั่งพุกามสมัยโบราณการปกครองบ้านเมืองของเขาก็ทะเลาะแย่งชิงอำนาจกันไม่ได้ด้อยไปกว่ากรุงศรีอยุธยาเลยค่ะเรียกได้ว่ามากกว่าด้วยซ้ำนะคะถึงแม้เราจะเคยรับรู้กันมาว่าในช่วงที่กษัตริย์อังวะมีนามว่าพระเจ้าอลองพญาได้ขึ้นครองราชย์อยู่ในพม่าได้แผ่ขยายอิทธิพลรวบรวมทั้งอาณาจักรพุกามและบุกยึดมาถึงเขตแดนสยามจนกระทั่งพระเจ้ามังระโอรสของพระเจ้าอลองพญาขึ้นครองราชย์ต่อก็ยังสามารถยึดเอากรุงศรีอยุธยาได้แถมได้ทำลายกรุงศรีอยุธยาจนเสียหายยากที่จะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ได้อีกและในกาลต่อมาพระเจ้ามังระยังสั่งแม่ทัพนายกองยกทัพมาบุกกรุงธนบุรีอีกเรียกได้ว่าไม่ปล่อยให้ชาวสยามได้ลืมตาอ้าปากกันได้ง่ายๆเลยค่ะแต่ทว่าในทางกลับกันเมื่อปลายรัชกาลพระเจ้ามังระมาถึงสภาวะบ้านเมืองทางฝั่งอังวะก็เริ่มขึ้นสู่ขีดสุดทั้งผู้คนและขุนนางที่เพิ่มขึ้นจากการทำสงครามเป็นจำนวนมากและบ้านเมืองที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นแต่แล้วระบบการปกครองก็ไม่ได้รองรับสิ่งพวกนี้ได้ดีพอภายหลังจึงทำให้เกิดการแบ่งขั้วอำนาจกันภายในกรุงอังวะแบ่งเป็นหลายก๊กหลายกลุ่มและทันทีที่พระเจ้ามังระเสด็จสวรรคตความวุ่นวายในเขตพุกามก็เริ่มขึ้นศึกชิงบัลลังก์พม่าที่เรียกได้ว่าเข่นฆ่าฆ่าชีวิตคนในกรุงอังวะไปเป็นจำนวนมากก็มาถึงซึ่งก่อนที่เราจะเจาะลึกกันไปมากกว่านี้แอดมินก็ต้องบอกว่าแอดมินได้แรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้มาจากคลิป short พระเจ้ามังระที่ช่องเราได้ทำคลิปลงไปและมีเสียงตอบรับที่ดีโดยมีผู้คนเข้ามาดูให้ความสนใจเป็นจำนวนมากแต่ก็มีประเด็นหนึ่งค่ะที่แอดมินได้เคยพูดทิ้งเอาไว้เป็นเนื้อหาในคลิปเรื่องเกี่ยวกับการสืบสายสันตติวงศ์การครองราชย์ของราชวงศ์คองบองหรือราชวงศ์อลองพญาว่าพระราชโอรสของพระเจ้าอลองพญาจะต้องมีสิทธิ์ได้ขึ้นครองราชย์ก่อนจนครบทุกพระองค์บรรดาบุตรของกษัตริย์ต่อจากพระเจ้าอลองพญาหรือว่าหลานนั้นเนี่ยนะคะถึงจะได้รับสิทธิ์การขึ้นครองราชสมบัติแต่ทว่าเมื่อสิ้นรัชกาลพระเจ้ามังระแล้วการสืบสันตติวงศ์แบบต้นราชวงศ์ที่เหมือนจะถูกวางไว้เป็นระเบียบแบบแผนก็ถูกทำลายลงไม่ได้มีใครให้ความสำคัญเพราะในอังวะตอนนั้นต่างก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายและขณะเดียวกันตอนนั้นอังวะก็ได้ส่งกองทัพมาตีกรุงธนบุรีซึ่งเป็นกองทัพขนาดใหญ่ถึง2กองทัพมีอะแซหวุ่นกี้เป็นแม่ทัพใหญ่ขณะเดียวกันก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นในกรุงอังวะที่อยู่ดีๆพระเจ้ามังระก็เกิดประชวรล้มป่วยลงในตอนนั้นทรงมีพระชนมายุได้39พรรษา พระองค์ทรงประชวรกระทันหันและเสด็จสวรรคตในเวลาต่อมาแต่ก่อนที่พระองค์จะสวรรคตก็ทรงไตร่ตรองและคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องการสืบราชสมบัติเพราะด้วยความเป็นจริงแล้วผู้ที่จะมาขึ้นครองราชย์ต่ออาจจะเป็นอนุชาหรือว่าน้องชายของพระองค์ซึ่งเป็นพระโอรสลำดับที่ 5 ของพระเจ้าอลองพญาที่มีนามว่าปดุงแต่พระเจ้ามังระอยากให้โอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ประกอบกับตอนนั้นทรงมีพระราชอำนาจมากจึงไม่ค่อยแยแสในขนบธรรมเนียมในข้อตกลงเรื่องโอรสของพระเจ้าอลองพญาต้องขึ้นครองราชย์หมดทุกพระองค์ก่อนซึ่งโดยก่อนที่พระเจ้ามังระจะสิ้นชีพสวรรคตลงพระองค์ก็อยากให้โอรสองค์รองที่มีนามว่าแฉลงจาขึ้นครองราชย์เพราะมีความเป็นนักปกครองมากกว่าพระราชโอรสองค์โตอย่างจิงกูจาที่มีอุปนิสัยอารมณ์ฉุนเฉียวโหดร้ายแต่จนแล้วจนรอดค่ะพระองค์ก็ต้องตั้งจิงกูจาขึ้นมาเป็นตัวเต็งเพราะกลัวว่าหากพระองค์เสด็จสวรรคตไปพี่น้องจะทะเลาะกันบ้านเมืองจะวุ่นวายประกอบกับจิงกูจาพระราชโอรสองค์โตมีผู้ให้การสนับสนุนเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่หลายคนและมีพ่อตาเป็นอะแซหวุ่นกี้ค่ะตัดกลับมาที่พระเจ้ามังระซึ่งได้สวรรคตในปีพุทธศักราช 2319 ในขณะที่มีพระชนมายุเพียง 39 พรรษานั้นตอนที่พระองค์เสด็จสวรรคตถือเป็นจุดเปลี่ยนของยุคสมัยและเป็นเรื่องดีสำหรับกรุงธนบุรีค่ะที่ในตอนนั้นเริ่มเสียเปรียบเสียทีให้กับอังวะอย่างไรก็ดีเมื่อทางแม่ทัพใหญ่อย่างอะแซหวุ่นกี้ได้รู้ว่าพระเจ้ามังระเสด็จสวรรคตก็ไม่ได้สนใจการศึกในกรุงธนบุรีกลับเร่งรวบรวมไพร่พลที่มีอยู่ยกทัพกลับกรุงอังวะเพื่อควบคุมดูแลกษัตริย์องค์ใหม่ที่มีนามว่าพระเจ้าจิงกูจาไม่ให้มีผู้ใดคิดการกบฏได้ซึ่งจริงๆก็ไม่มีใครกล้าหรอกค่ะเพราะตอนนั้นเนี่ยนะคะอาศัยแค่อะแซหวุ่นกี้ยกทัพกลับไปมีทหารเรือนแสนภายในพระราชวังอังวะใครจะกล้าขัดกล้าแย่งอำนาจแต่อย่างไรก็ตามค่ะสถานการณ์ไม่ได้จบด้วยดีถึงแม้จะไม่มีใครคิดสู้กับพระเจ้าจิงกูจาแต่กษัตริย์องค์นี้เป็นคนโหดร้ายลูกแก่อำนาจในบันทึกเล่าว่าพระองค์ทรงกวาดล้างคนที่พระองค์คิดว่าไม่สมควรเก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามและลอกแรกทรงใช้อารมณ์เป็นใหญ่จัดการกับขุนนางจำนวนมากที่ทรงคิดว่าจะมีพิษมีภัยแก่พระองค์รวมทั้งเชื้อพระวงศ์ก็ด้วยไม่เว้นแม้แต่กระทั่งอนุชาหรือน้องร่วมพระราชมารดาเดียวกันกับพระองค์ที่ทีแรกพระเจ้ามังระผู้เป็นพระราชบิดาจะยกราชสมบัติให้แต่ก็เกรงว่าพี่น้องจะฆ่ากันเองจึงทรงยกราชสมบัติให้พระเจ้าจิงกูจาผู้พี่ด้วยทรงหมายมั่นพระทัยว่าเมื่อได้ราชสมบัติแล้วจะไม่ทำอะไรอนุชาแต่แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะพระเจ้าจิงกูจากลับสั่งสำเร็จโทษอนุชาหรือน้องชายของตัวเองและสิ่งที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือเมื่อพระองค์ทรงจัดการกับข้าราชการชุดแรกที่เป็นเสี้ยนหนามจนหมดแล้วก็ทรงวางแผนจัดการกับผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นพ่อตาตัวเอง อย่างอะแซหวุ่นกี้ค่ะ ที่เขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้พระเจ้าจิงกูจาได้ขึ้นครองราชย์เรียกได้ว่าเป็นการสนองคุณแบบที่อะแซหวุ่นกี้ที่ประวัติศาสตร์ไทยบางชิ้นยกย่องว่าเป็นนักรบที่เก่งกาจถึงคราวจนมุมกันเลยทีเดียว โดยคาดไม่ถึงว่าลูกเขยจะทำตัวเองได้ลงคอในวัยแก่ชรา แต่ก็ยังเคราะห์ดีค่ะ ที่แค่ถูกเนรเทศไปเหมือนปดุง ซึ่งเป็นพระอนุชาหรือน้องชายของพระเจ้ามังระ ซึ่งภายหลังอนุชนรุ่นหลังจึงมีคำติดปาก และเป็นที่โจทย์ขานกันเกี่ยวกับพระราชดำริของกษัตริย์ที่ชื่อว่า พระเจ้าจิงกูจาพระองค์นี้ที่ได้กล่าวเปรียบเทียบข้าราชการเก่าว่าเหมือนผลไม้พิษที่เติบโตออกมา ออกดอกออกผล แต่ก็กินไม่ได้ เมื่อถึงเวลาก็ต้องตัดทิ้งเหตุนี้จึงเป็นที่รับรู้กันทั่วว่าข้าราชการคนใดที่มีฐานอำนาจมาก พระเจ้าจิงกูจาก็อาจจะสั่งขังเนรเทศ ส่วนคนใดที่สามารถฆ่าได้ พระองค์ก็สั่งประหาร สุดท้ายพระองค์ก็ได้ครองราชย์อย่างสงบสุข สมดั่งหมายมั่นตั้งพระทัยไว้ อยู่บนบัลลังก์ถึง 5 ปี ภายใต้กองกระดูกและซากศพผู้เห็นต่าง จนพระองค์เริ่มชะล่าใจว่าคงไม่มีใครคิดกล้าจะแย่งราชสมบัติของพระองค์ แต่ว่าก็ว่าเถอะค่ะ มันก็เหมือนเวรกรรมตามทันพระองค์ ในขณะที่พระองค์เสด็จประพาสสักการะพระพุทธรูปที่ทางตอนเหนือ ก็ได้ถูกเชื้อพระวงศ์พระองค์หนึ่ง ที่ทรงพระนามว่าหม่องมอง อันเป็นโอรสของพระเจ้ามังลอก ผู้เป็นพระเชษฐา หรือพี่ของพระเจ้ามังระ ก่อรัฐประหารยึดพระราชวัง โดยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จากขุนนางทหารทุกภาคส่วนทั้งที่ถูกเนรเทศไปแดนไกล ก็ต่างกลับมารวมกันยึดอำนาจในครั้งนี้ กวาดล้างคนของพระเจ้าจิงกุจาจนเกลี้ยงแผง ซึ่งเป็นการกวาดล้างในรอบที่2ค่ะ รอบนี้หากดูกันตรงนี้ คงคิดว่าใกล้จะถึงตอนจบ คนดีได้ขึ้นครองราชย์ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วไม่เลยค่ะ การเมืองในพม่าหรืออังวะยังคงร้อนแรงเหมือนเดิม เมื่อพระเจ้าหม่องมองขึ้นครองราชย์ในช่วงพระชนมายุเพียงแค่ 18 พรรษาเท่านั้น และพระเจ้าหม่องมองทรงอยู่ในอำนาจได้เพียงแค่ 7 วัน จากนั้นปดุงก็ได้ซ้อนแผนยกกำลังเข้ามายึดอำนาจ พร้อมทั้งกำจัดกลุ่มคนที่สนับสนุนทั้งพระเจ้าหม่องมอง และพระเจ้าจิงกุจาโดยการประหารชีวิตไปอีกรอบ แล้วปดุงก็ปราบดาภิเษกตนเอง ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าปดุง ในปีคริสตศักราช 1782 ส่วนพระเจ้าจิงกุจา กษัตริย์ผู้ไร้บัลลังก์ทีแรกก็คิดจะหนีไปอาศัยอยู่เมืองกระแซ แต่เป็นห่วงพระราชมารดา จึงลอบลงมาใกล้เมืองอังวะ แล้วมีหนังสือเข้าไปทูลให้ทราบว่าจะหนีไปเมืองกระแซ แต่มารดาของพระองค์กลับเขียนห้ามปรามว่าลูกเกิดมาในเศวตฉัตรกรุงอังวะนี้ หากจะต้องตายก็ตายเสียในกรุงอังวะ อย่างพระมหากษัตริย์เถิด ที่จะหนีไปพึ่งใบบุญเมืองน้อย ให้เขาส่งกองทัพตามไปจับนั้นไม่ควร พระเจ้าจิงกุจาจึงได้สติเกิดความองอาจแกล้วกล้า ทรงเดินนำเหล่าข้าราชบริพารกลับมาและสุดท้ายก็ถูกอตวนวุ่นแม่ทัพนายกองคนหนึ่งฆ่าตายเพราะบันดาลโทสะเนื่องจากลูกสาวของอตวนวุ่นถูกพระเจ้าจิงกูจาฆ่าตายนั่นเองค่ะตัดกลับมาที่การกวาดล้างกันหลายรอบแย่งอำนาจราชบัลลังก์พม่ากันวุ่นวายจนกลายเป็นบัลลังก์เลือดแล้วในรัชกาลของพระเจ้าปดุงผู้คนที่รักในกษัตริย์องค์ก่อนๆที่ถูกปลงพระชนไปก็ยังหลงเหลืออยู่ไม่น้อยค่ะพระเจ้าปดุงจึงมักจะถูกลอบปลงพระชนอยู่บ่อยครั้งเช่นในกรณีกบฏที่เกิดขึ้นโดยพระราชโอรสของกษัตริย์พม่าพระองค์หนึ่งที่ซึ่งเคยถูกพวกมอญจับไปเป็นเชลยภายหลังเมื่อหนีออกมาได้ก็มาตั้งซ่องสุมกองกำลังและเครื่องสัพพศาสตราวุธยกเข้ามาบุกปล้นพระราชวังพงศาวดารเรียกขานกบฏครั้งนั้นว่าเมียดปุ่นและกบฏครั้งนั้นยังมีทั้งบรรดาขุนนางราชมนตรีพม่าหลายรายซึ่งไม่พอใจพระเจ้าปดุงจึงได้ร่วมมือกับเมียดปุ่นก่อการกบฏด้วยเมื่อทัพกบฏเมียดปุ่นยกกองทัพบุกเข้าพระราชวังตามแผนกบฏพวกนี้จะใช้ปืนใหญ่ในพระราชวังสร้างจลาจลแต่ถูกทางพระเจ้าปดุงซ้อนแผนเมื่อทัพกบฏบุกเข้าพระราชวังและได้ยึดเอาปืนใหญ่น้อยที่ตั้งประจำอยู่ตามป้อมต่างๆได้สำเร็จก็พบว่าลูกกระสุนปืนไม่มีและหากระสุนดินดำในบริเวณนั้นไม่พบแผนการที่เมียดปุ่นหัวหน้ากบฏวางไว้ว่าจะยิงปืนใหญ่เข้าถล่มพระราชวังจึงไม่สามารถทำได้สำเร็จบรรดาพวกทหารที่รักษาพระราชวังก็กรูกันออกมาส่วนตัวเมียดปุ่นนั้นได้หนีไปฝ่ายทหารหลวงของกรุงอังวะบุกเข้าโจมตีฝ่ายกบฏจนแตกกระเจิงไปภายหลังทหารกรมวังตามจับเมียดปุ่นผู้เป็นหัวหน้ากบฏมาได้และได้ทำการไต่สวนจึงได้ทราบว่าการกบฏครั้งนั้นมีขุนนางข้าราชการพม่าเข้าร่วมด้วยเป็นจำนวนมากทำให้พระเจ้าปดุงพิโรธอย่างรุนแรงรับสั่งให้ประหารเมียดปุ่นแล้วตรัสสั่งประหารชีวิตขุนนางข้าราชการที่รู้เห็นเป็นจำนวนมากพร้อมกันในคราวนั้นแต่เรื่องก็ยังไม่จบค่ะเพราะยังสืบกันได้อีกว่าการกบฏครั้งนี้มีพระสงฆ์หลายรูปที่สมรู้ร่วมคิดหรือรู้เห็นเป็นใจในการก่อกบฏพระเจ้าปดุงก็ทรงไม่ละเว้นโทษใดจึงสั่งให้ครอกด้วยไฟเผาเสียทั้งเป็นเหตุการณ์ครั้งนั้นนับเป็นเหตุการณ์สยดสยองในรอบใหญ่ๆ 4-5 ครั้งตั้งแต่การแย่งอำนาจกันในพม่าหลังพระเจ้ามังระสวรรคตค่ะต่อมาจึงทำให้พระเจ้าปดุงตระหนักได้ว่าการที่พระองค์ทรงกระทำทารุณในการลงพระราชอาญาอย่างโหดเหี้ยมประหัตประหารขุนนางข้าราชการมากมายหลายต่อหลายคนนั้นเป็นวิบากกรรมรุนแรงจนทรงมิอาจประทับอยู่ในพระราชวังเดิมได้อย่างสบายพระทัยจึงได้ทรงสถาปนาพระสถูปเจดีย์ต่างๆเป็นพระราชกุศลและตรัสให้สร้างพระมหานครขึ้นใหม่ห่างจากกรุงอังวะเดิมไปราว240 เส้นเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จก็เรียกขานนามกรุงใหม่ว่า กรุงอมรปุระก็เป็นอันจบพระราชบัลลังก์เลือดพม่าหลังพระเจ้ามังระสวรรคตค่ะก่อนจบคลิปแอดมินก็ขอน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาให้ฟังกันสักเล็กน้อยนะคะดูก่อนภิกษุทั้งหลายลาภและยศนั้นเป็นเหยื่อของโลกที่น้อยคนนักจะสละและวางได้จึงแย่งลาภแย่งยศกันอยู่เสมอเหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกินแต่หารู้ไม่ว่าเหยื่อนั้นมีเบ็ดเกี่ยวอยู่ด้วยหรือเหมือนไก่ที่แย่งไส้เดือนกันจิกตีกันทำลายกันจนพินาศกันไปทั้งสองฝ่ายน่าสังเวชสลดจิตยิ่งนักถ้ามนุษย์ในโลกนี้ลดความโลภหลงมีการเผื่อแผ่เจือจานอบอ้อมอารีถ้าเขาลดโทสะลงมีความเห็นอกเห็นใจกันมีเมตตากรุณาต่อกันและลดโมหะลงไม่หลงงมงายใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาและการดำเนินชีวิตโลกนี้จะน่าอยู่อีกมากวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้รับชมรับฟังกันจนจบหากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ